สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ คริสตจักรแสงสันติภาพและสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงทุกท่าน ดิฉันจิตรรัตน์ชินวร ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการเฝ้าเดี่ยว ประจำวันที่ แปด เมษายน ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ในพระธรรมสดุดี บทที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ ด้วยกันนะคะ ให้เรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรงฟังข้าพเจ้า ในวันที่ข้าพเจ้าทุกข์ใจ ข้าพเจ้าแสวงหาองค์เจ้านาย ยามค่ำคืน มือข้าพเจ้าเหยียดไม่หยุด จิตใจข้าพเจ้าไม่รับคำปลอบโยน ข้าพเจ้าระลึกถึงพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ครวญคราง ข้าพเจ้าตรึกตรองจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็อ่อนระอาไป พระองค์ทรงจับหนังตาของข้าพเจ้าไว้ไม่ให้ปิด ข้าพเจ้าทุกข์มากจนพูดไม่ออก ข้าพเจ้าพิจารณาถึงวันเก่าๆ ปีที่นมนานมาแล้ว ข้าพเจ้าระลึกถึงเพลงของข้าพเจ้าในยามค่ำคืน ข้าพเจ้าตรึกตรองด้วยใจ และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เสาะหา องค์เจ้านายจะทรงทอดทิ้งเป็นนิจหรือ และจะไม่พอพระทัยอีกเลยหรือ ความรักมั่นคงของพระองค์ยั้งหยุดอยู่เป็นนิจหรือ พระสัญญาของพระองค์สิ้นสุดทุกชั่วชาติพันธุ์หรือ พระเจ้าทรงลืมที่จะเมตตาหรือ เพราะความกริ้วพระองค์จึงทรงยับยั้งพระกรุณาหรือ และข้าพเจ้ากล่าวว่า นั่นแหละ เป็นความทุกข์ของข้าพเจ้า คือที่พระหัตถ์ขวาขององค์ผู้สูงสุดเปลี่ยนไป อาเมน พี่น้องคะ จากพระธรรมสดุดีบทนี้ให้ชื่อว่า พระเจ้ายังทรงเหมือนเดิม วานนี้ วันนี้ และสืบสืบไปเป็นนิจ พระธรรมบทนี้อาสาฟเป็นผู้เขียนขึ้น ในขณะที่ท่านมีความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส ท่านได้อธิษฐานร่ำร้อง คร่ำครวญอย่างหนักในเวลากลางคืน ท่านร่ำร้องออกมาจากจิตใจที่มีความทุกข์อย่างแสนสาหัส วิญญาณจิตของท่านเสาะแสวงหาคำตอบ ต่อความทุกข์ยากลำบากของท่าน แต่ท่านก็ยังไม่ได้รับคำตอบประเร้าประโลมจิตใจจากพระเจ้าเลย แต่ถึงอย่างไรท่านก็ยังอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้า และได้ตรึกตรองได้สำรวจจิตใจของตน จิตวิญญาณของท่านก็ยังอ่อนละอาไม่ได้รับคำตอบ ท่านจวนจะหมดแรงหมดกำลังที่จะอธิษฐานต่อ เพราะความทุกข์หนักของท่าน ในข้อที่ห้าถึงสิบ เมื่อท่านคร่ำครวญหวนมานึกตรึกตรองแสวงหาพระเจ้าด้วยจิตใจจิตวิญญาณของท่าน คร่ำครวญว่า พระเจ้าไม่พอพระทัย และจะทอดทิ้งท่านหรือ ความรักมั่นคงของพระองค์หยุดแล้วหรือ พระสัญญาของพระองค์สิ้นสุด ลง ทุกชั่วชาติพันธุ์แล้วหรือ และทรงลืมที่จะเมตตากรุณาแล้วหรือ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ทำให้อาสาฟมีความทุกข์อย่างแสนสาหัส มากกว่าเดิม เมื่อคิดว่า พระหัตถ์ขวาอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า จะทรงละจากท่านไป จากพระธรรมตอนนี้เราจะได้รับบทเรียนห้าบทเรียนด้วยกันนะคะ บทเรียนที่หนึ่ง จงอธิษฐานและวิงวอนทุกอย่าง เพราะในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกได้กล่าวไว้ว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ บทเรียนที่สอง จงมีความเชื่อและความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ เพราะในพระธรรม สุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงข้อหกได้กล่าวไว้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ประการที่สาม ให้สำรวจชีวิตจิตใจและวิญญาณด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า มีบางสิ่ง นะคะ เกี่ยวกับความบาป ที่หลายคนจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ มีทั้งความบาปฝ่ายวิญญาณ และความบาปฝ่ายร่างกาย มีความบาปที่เราทำในความสัมพันธ์ ของเรากับคนอื่นๆ แต่ก็มีความบาปที่เราทำต่อพระเจ้า ความบาปนั้นก็คือความบาปฝ่ายวิญญาณ คือความบาปที่ทำต่อพระเจ้า ดังนั้น ให้เราสำรวจจิตใจและวิญญาณของเราด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า จิตวิญญาณของมนุษย์เป็นประทีปของพระเยโฮวา ส่องดูส่วนลึกที่สุดของเขาทั้งสิ้น บทเรียนข้อที่สี่ จงระลึกถึงพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เมื่อท่านอาสาฟได้อธิษฐานทูลต่อพระองค์ และพระองค์ไม่ได้รับการปลอบประโลมจิตใจ ท่านก็หวนรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เมื่อครั้งที่ช่วยชนชาติอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสของประเทศอียิปต์ พระเจ้าทรงช่วยเหลือชนชาติของพระองค์อย่างอัศจรรย์ เมื่ออาสาฟได้หวนรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ ท่านก็ได้รับการปลอบประโลมจิตใจ บทเรียนข้อที่ห้า พระเจ้ายังทรงเหมือนเดิม วันนี้ วานนี้ และสืบสืบไปเป็นนิจ พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรักของพระองค์ยังดำรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ยังมีความรักเมตตาและกรุณาอยู่เสมอ พระสัญญาของพระองค์ยังคงดำรงอยู่กับมนุษย์ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่แปด พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ที่ทรงสอนให้ข้าพงทั้งหลายรู้ถึงความสำคัญในการอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ ให้ข้าพงทั้งหลายมีความเชื่อและมีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสำรวจชีวิตจิตใจและวิญญาณด้วยพระวจนะคำของพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายหวนรำลึกถึงพระราชกิจ อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในการช่วยเหลือช่วยกู้ชนชาติของพระองค์ ให้ได้รับชัยชนะ ได้รับการช่วยเหลือช่วยกู้ อย่างอัศจรรย์ อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปเฝ้าเดี่ยวนี้ เป็นประโยชน์และเป็นพรต่อท่าน ขอพี่น้องที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพรต่อผู้อื่นต่อไปด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ